สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มีเรื่องมาอัปเดตให้ฟังกันเล็กๆน้อยๆนะฮะต้องบอกว่ามีคลิปออกมานะครับก็ตอนนี้เนี่ยลิซ่าเนี่ยเดินทางไปถึงที่มาเก๊าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเพียงคลิปสั้นๆนะฮะมีความยาวเพียงแค่เก้าวินาทีเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีอยู่หนึ่ง Twitter นะฮะที่มีคำถามนะฮะโดยที่คนโพสต์เนี่ยเขาก็สงสัยเล็กน้อยนะครับก็เลยมีคนเข้ามาตอบกันเพียบเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเขาสงสัยว่าอะไรนะฮะเขาบอกว่าลิซ่าครับดูไม่ค่อยจะกู๊ดมูดเลยนะฮะก็เหมือนกับทำไมน้องดูอารมณ์ไม่ดีนะฮะแต่ว่าถ้าถามจากแอดนะฮะแอดคิดว่าภายในคลิปที่เป็นเก้าวินาทีเนี่ยเราไม่สามารถจะตัดสินอะไรได้ทั้งนั้นนะฮะมันสั้นมากทุกคนแต่ว่าก็แอดก็รู้สึกได้ว่าน้องเนี่ยไม่ใช่ดูอารมณ์ไม่ดีนะแต่แอดคิดว่าน้องเนี่ยน่าจะเกิดอาการเหนื่อยสะสมนะครับคิดดูฮะการเดินทางเขาเรียกว่ามันข้ามมาไกลมากเลยนะจากแต่ละที่ไปแต่ละที่เนี่ยเรียกได้ว่าข้ามทวีปก็ว่าได้นะฮะมันไกลมากๆเนาะซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์กันเยอะนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะพูดเหมือนกับแอดนะฮะบอกว่าน้องก็แค่เหนื่อยเท่านั้นเองหลายๆคนก็บอกว่าน้องก็แค่เหนื่อยเท่านั้นเองนะฮะหลายคอมเมนต์แบบนี้แล้วบางคนก็บอกว่ามันเป็นสัปดาห์ที่วุ่นวายมากสำหรับน้องนะฮะจากการบินที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งไหนจะต้องไปร่วมงานแล้วก็ต้องบินกลับมาเรื่องคอนเสิร์ตอีกนะฮะใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยอยู่แต่บนเครื่องบินนะน้องเหนื่อยมากฉันหวังนะว่าน้องเนี่ยจะได้พักบ้างนะฮะบางคนก็บอกว่าปล่อยให้ลิซ่าอยู่คนเดียวเนาะให้น้องใช้เวลาของน้องเนาะบางคนก็บอกว่าลูกของฉันเหนื่อยนะฮะบางคนก็บอกว่าการเดินทางเนี่ยมันมีการเขาเรียกว่าพอการเดินทางเยอะๆเนี่ยมันเกิดอาการเหนื่อยเนี่ยมันก็ส่งผลต่ออารมณ์ของคนเราเหมือนกันนะฮะคือส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเข้าใจกันเนอะว่าน้องเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าถามแอดนะแอดก็คิดว่าน้องคงเหนื่อยจริงนะฮะเพราะว่าการเดินทางอย่างที่แอดพูดไปแล้วเมื่อกี้ไม่พูดซ้ำแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันยาวนะฮะก็เกิดอาการเหนื่อยสะสมกันได้แต่ถ้าว่าคลิปแค่เก้าวินาทีเนี่ยแอดคิดว่าเราไม่ควรมาตัดสินอะไรน้องนะฮะว่าแบบเอ้ยน้องอารมณ์ไม่ดีหรือเปล่านู่นนี่นั่นน่ะคือคลิปมันสั้นมากมันเป็นแค่จังหวะที่เดินไปขึ้นรถเท่านั้นเองนะฮะก็คิดว่าต้นขั้วอาจจะคิดมากเกินไปหรือว่าอาจจะเป็นห่วงน้องอันนี้แอดก็ไม่ทราบนะฮะอาจจะเป็นอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวเก็บมาฝากกันอีกสักหนึ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกเช่นกันนะฮะต้องบอกว่าแอดขออนุญาตย้อนไปหนึ่งวันนะฮะก็คือวันที่สิบแปดนั่นเองเนาะเป็นเมื่อวานนะฮะวันที่สิบแปดเนี่ยต้องบอกเลยว่าบนเว่ยบอเนี่ยเดือดมากๆนะฮะเพราะว่าลิซ่าเนี่ยติด hot search นะฮะเขาเรียกว่าติดเทรนด์ติด hot search เนี่ยบนเว่ยบอนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โห search กันกระจุยกระจายเลยเกี่ยวกับงานบูการีด้วยนะฮะแล้วก็มีเรื่องอื่นๆด้วยนะฮะก็จะเป็นตามรูปที่แอดขึ้นให้ดูเลยนะฮะนี่ search กันให้ควักหาลิซ่ากันให้ควักนะฮะแม่ต้องบอกเลยว่า บนเว่ยบอเนี่ยลิซ่าก็ยังคงรักษากระแสเอาไว้ได้เป็นอย่างดีไม่แพ้กับบน Twitter เลยนะฮะเพราะต้องบอกว่าแอดก็ไม่ต้องพูดซ้ำเนาะเพราะอย่างจีนก็รู้กันดีอยู่ว่า crazy น้องขนาดไหนนะฮะยังไงถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงนะครับก็สามารถจะคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เช่นเคยนะฮะมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันตามภาษาคนที่ชอบลิซ่าหลงไหลในตัวลิซ่าเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะมีลุคอะไรของน้องออกมาให้ดูอีกก่อนที่จะไปเริ่มคอนเสิร์ตนะฮะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้แอดไปก่อนนะครับมีอะไรก็พิมพ์ไว้ได้เลยนะฮะสวัสดีครับ